ข้อ 11 นะครับ ข้อ 11 ตรงนี้นะครับ บอกว่าปฏิกิริยาเคมีนะครับของ 2N2O5 นะครับ ในสภาวะแก๊สนะครับ แล้วก็เกิดปฏิกิริยา นะครับ ได้เป็นนะครับ 4NO2 นะครับบวก O2 นะครับเขาถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้องนะครับ ข้อนี้อัตราการเกิดปฏิกิริยาหาได้จากทั้ง 3 สารข้างต้นมีค่าเท่ากันใช่ครับทั้ง 3 ตัวนี้สามารถหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเราจะหาจากตัว N2O5 ก็คือเราก็หาดูว่ามันลดลงไปเท่าไหร่นะครับถ้าหาจาก 4NO2 ก็หาว่ามันเพิ่มเข้ามาเท่าไหร่นะครับแต่อันนี้มันผิดเพราะว่าอัตราการเกิดหาได้จากปริมาณแก๊สไนตรัสออกไซด์อันนี้ผิดนะครับผิดที่คำว่าลดลงเราต้องหาว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ O2 เหมือนกันเราต้องหาว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับส่วนนี้ก็ต้องหาว่ามันลดลงเท่าไหร่ นะครับโอเคประมาณนี้นะครับดังนั้นข้อ 11 ตอบข้อ 1 นะครับคือหาได้ทุกตัวนะครับแต่ว่าตัวที่เป็นสารตั้งต้นนี่จะลดลงนะครับตัวที่เป็นสารตั้งต้นเนี่ยจะลดลงส่วนที่ตัวที่เกิดผลิตภัณฑ์เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับเราก็ไปหาอัตราการเพิ่มขึ้นว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูข้อถัดไปนะครับ ข้อที่ 12 นะครับบอกว่าผลกรดเป็นผลเสียจาก การใช้ถ่านหินที่มีเปอร์เซ็นต์ของธาตุใดสูงสุดนะครับในนี้ก็จะตอบข้อที่2นะครับก็คือธาตุซัลเฟอร์นะครับที่จะเกิดจากการใช้ถ่านหินในโรงงานไฟฟ้านะครับที่จะทำให้เกิดผลกรดนะครับ ต่อไปนะครับไปดูข้อถัดไป ข้อ 13 นะครับข้อ 13 ข้อนี้นะครับ บอกว่าข้อใดถูกต้องสบู่เกิดจากปฏิกิริยาไฮโดรจิเนชันไม่ใช่นะครับสบู่เกิดจากปฏิกิริยาสปอนิฟิเคชันนะครับดังนั้นข้อนี้ผิดนะครับต่อไปนะครับข้อที่2นะครับบอกว่านะครับ กรดไขมันอิ่มตัวเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน ได้สารที่มีกลิ่นเหม็นนะครับข้อนี้ผิดนะ กรดไขมันที่มันมีกลิ่นเหม็นเนี่ยนะครับเหม็นหืนเนี่ยนะครับจะคือกรดไขมันที่มันไม่อิ่มตัวนะครับกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวนะครับจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันข้อที่3บอกว่าคอเลสเตอรอลเป็นสารเบื้องต้น ของการสร้างวิตามินดีหากผิวหนังได้รับแสงอาทิตย์โอเคอันนี้ถูกนะครับเป็นความรู้ที่เราควรจะรู้นะกรดไขมันจำเป็นได้แก่กรดไขมันที่มีพันธะคู่1ตำแหน่งนะครับ ข้อนี้ผิดนะครับ คือกรดไขมัน ไม่อิ่มตัวเนี่ยได้แก่กรดไขมันที่มีพันธะคู่1ตำแหน่งซึ่งมันไม่ใช่กรดไขมันที่จำเป็นนะครับ โอเคงั้นข้อนี้ผิดนะข้อที่5บอกว่ากรดไขมันไม่อิ่มตัวนะครับสามารถรวมตัวกับคอเลสเตอรอลและเกิดไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้อันนี้ผิดนะครับถ้าเกิดกรดไขมันที่จะรวมกับคอเลสเตอรอลก็คือกรดไขมันอิ่มตัวนะครับที่เราดูมาเมื่อกี้นะครับที่มันจะมี จุดหลอมเหลวที่ประมาณ60กับ70นะที่มันจะไม่มีพันธะคู่พวกนั้นจะรวมตัวกับคอเลสเตอรอลแล้วก็ไปอุดตันในเส้นเลือดนะครับแต่ถ้ากรดไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยพวกนี้ไม่ได้ไปรวมกับคอเลสเตอรอลนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูข้อถัดไปนะครับ ข้อ14นะครับบอกว่าข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของลายพิมพ์ DNA นะครับไม่ใช่ประโยชน์นะพิสูจน์ ศพที่ประสบสึนามิอันนี้ใช่นะครับที่ภูเก็ตพิสูจน์การเป็นพ่อแม่ลูกอันนี้ใช่นะครับ พิสูจน์พันธุ์พืชโบราณนะครับ พิสูจน์พันธุ์พืชโบราณนี้ก็น่าจะถูกอยู่นะครับแต่ว่าอันที่จะทำไม่ได้ตรงนี้ก็คือพิสูจน์ประสิทธิผลของอาวุธชีวภาพอันนี้ไม่ใช่เลยนะครับพิสูจน์ผู้ต้องสงสัยในคดีข่มขืนอันนี้ก็ เป็นการใช้งานทั่วๆไปนะครับข้อที่ไม่ใช่ประโยชน์ของลายพิมพ์ DNA ก็คือพิสูจน์ประสิทธิผลของอาวุธชีวภาพนั่นเอง นะครับเดี๋ยวไปดูข้อถัดไปนะครับ ข้อ15นะครับบอกว่าข้อใดแตกต่างจากข้ออื่นก็จะมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเกลือแร่นะครับ เขาบอกว่าข้อที่5เป็นสารอาหารประเภทเดียวกันทุกข้อนะครับข้อนี้ที่มันต่างจากข้ออื่นก็คือข้อที่4นะครับคือ3ข้อแรกเนี่ยเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานนะครับแต่ข้อ4เกลือแร่นี่มันไม่ได้ให้พลังงานนะครับอีกอันนึงที่ไม่ได้ให้พลังงานก็คือวิตามินนะครับ วิตามินแล้วก็ในส่วนของน้ำนะครับ ที่มันจะต่างจากเพื่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูข้อถัดไปนะครับ ข้อถัดไปคือข้อที่16นะครับบอกว่าข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะไม่ถูกต้องเกี่ยวกับแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับหรือว่า CO เฉยๆนะครับมีสูตรโครงสร้างเป็น CO เอามีอยู่นี่ว่าถูกแล้วนะครับ ถามหาข้อไม่ถูกเนาะข้อที่2เป็นแก๊สที่พบมากสุดขณะเกิดเพลิงไหม้ไม่ใช่นะครับแก๊สที่มันพบมากในพื้นที่โล่งที่เวลาเราเผาไหม้เนี่ยจะเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับ ข้อนี้นะครับ ดังนั้นข้อนี้ผิดนะครับต่อไปได้จากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ถูกจับกับฮีโมโกลบินได้ดีกว่าออกซิเจนถูกจับกับฮีโมโกลบินได้ดีกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ถูกนะครับ เป็นฆาตกรเงียบนะครับที่ไปจับกับฮีโมโกลบินแล้วทำให้การลำเลียงออกซิเจนไปในร่างกายนั้นเกิดขึ้นได้ไม่ดีนั่นเอง นะครับดังนั้นอันนี้ตอบข้อ2นะครับที่มันผิดนะครับที่บอกว่าพบมากสุดในขณะเกิดไฟไหม้นะครับแก๊สที่พบมากสุดก็คือพวกคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเพราะว่ามันเกิดการเผาไหม้ในที่โล่งมันมีปริมาณออกซิเจนที่เพียงพอ ถ้าจะเกิดมอนอกไซด์เนี่ยนะครับมันจะต้องเผาไหม้ในพื้นที่ที่จำกัดที่มันไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เดี๋ยวไปดูข้อถัดไปนะครับ ข้อ 17 นะครับ ข้อ 17 บอกว่า ปิโตรเลียมในข้อใดที่มีจุดเดือดต่ำสุดเลยนะครับ จุดเดือดต่ำสุดก็คือ ถ้าเราเทียบตามหอกันเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นตัวที่อยู่บนหอกันสุดเลย อันเนี้ยจะเป็นตัวจุดเดือดต่ำนะครับ ที่อยู่บนหอกันนะครับ ส่วนอยู่ด้านล่างเนี่ยก็คือจะเป็นจุดเดือดสูงนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าจุดเดือดต่ำที่อยู่บนหอกันตรงนี้นะครับ ถ้าเราเรียงลำดับมาในข้อนี้ก็จะเป็นแก๊สก่อนนะ ก็คือมันจะเบามาก แล้วพอจุดเดือดมันก็จุดเดือดมันจะต่ำก็คือมันระเหยขึ้นไปได้เร็วนะครับ ถัดจากแก๊สลงมาก็จะเป็นน้ำมันเบนซินนะครับ เป็นน้ำมันเบนซิน มันเบนซินนะครับ ถัดจากน้ำมันเบนซินลงมาก็จะเป็นน้ำมันก๊าซนะครับ น้ำมัน ก๊าซ ถัดจากน้ำมันก๊าซมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของน้ำมันดีเซลนะครับ น้ำมันดีเซลนะครับตามหอกันนะครับ ถัดจากน้ำมันดีเซล ลงมานะครับ ก็จะเป็นน้ำมันหล่อลื่นนะครับ น้ำมันหล่อ ลื่นนะครับ ไล่ลงมานะครับ จากน้ำมันหล่อลื่นตรงนี้ก็จะเป็นน้ำมันเตานะครับ น้ำมันเตา นะครับ ถัดจากน้ำมันเตาลงมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเทียนนะครับ ไขหรือว่าพวกจาระบีนะครับ ก็มาจากพวกปิโตรเลียมเหมือนกัน ถัดและอยู่ต่ำสุดของ หอกันเลยก็คือเป็นพวกยางมะตอยนะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาจำก็จำเนี่ยแหละจุดเดือดนะครับ ก็ถ้าเป็นพวกแก๊สหุงต้มพวกแก๊สที่ใช้ภายในบ้านจุดเดือดมันก็จะต่ำนะครับ เพราะว่ามันระเหยได้เร็วนะครับ เดี๋ยวไปดูข้อถัดไปนะครับ ข้อ 18 นะครับ บอกว่า พอลิเมอร์ในข้อใดไม่จำเป็น ไม่สำคัญในสิ่งมีชีวิตนะครับ ไม่สำคัญเนาะในสิ่งมีชีวิตมี ในส่วนของ แป้ง DNA เซลลูโลส คอเลสเตอรอล แล้วก็ สำคัญต่อสิ่งมีชีวิตทุกข้อ ข้อที่ไม่สำคัญคือข้อ 4 นะครับ คือคอเลสเตอรอลนะครับ เพราะว่า คอเลสเตอรอลเนี่ยไม่ได้เป็นพอลิเมอร์ เนื่องจากว่ามันเป็นโครงสร้างแบบวงนะครับ ส่วนตัวเลือกข้ออื่นนั้นเป็นพอลิเมอร์นะครับ คอเลสเตอรอลเนี่ยไม่จัดเป็นพอลิเมอร์นะครับ ต่อไปนะครับ ไปดูข้อถัดไปนะ ข้อที่ 19 นะครับ ข้อ 19 บอกว่าโพลิเมอร์ที่เกิดจากการควบแน่นนะครับ ชนิดที่มีความแข็งแรงและดัดโค้งงอได้เล็กน้อย เป็นเพราะเหตุใดนะครับ อันนี้จะเฉลยก็คือข้อ 5 นะครับ คือโครงสร้างของโมโนเมอร์ที่มีการจัดเรียงตัวเป็นตะข่าย แล้วก็เป็นชั้นๆนะครับนี่คือความหมายของเขานะครับ ที่บอกว่าที่เป็นโพลิเมอร์ที่เกิดจากการควบแน่นนะครับ ต่อไปนะครับ ไปดูข้อถัดไป